อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะกะฟา วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานัลมุสตอฟาวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิ วะมันวาลา ขอความสันติสุขความรัก ความเมตตาความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการวันละหะดีษขอนำเสนอหะดีษที่ รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ ว่า อันนะรจุลันลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาซีนียารอซูลุลลอฮ์กอละลาตักดับฟะรดัดมิรารัน กอละลาตักดับราวาฮุลบุคอรีหะดีษรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ชายคนนั้นก็บอกท่านรอซูลว่าขอให้ท่านรอซูลนั่นช่วยสั่งเสียฉันหน่อยเถิดว่าฉันควรจะทำอย่างไรดำเนินชีวิตอย่างไร ท่านรอซูลก็บอกว่าลาตักดับ จงอย่าเป็นผู้ที่โกรธง่ายผู้ชายคนนั้นก็ถามอยู่เรื่อยๆแล้วฉันจะทำอะไรอีกท่านรอซูลก็บอกว่าลาตักดับจงอย่าโกรธ นะครับทุกครั้งที่ถามนบีก็บอกว่าจงอย่าโกรธ บันทึกโดยท่านบุคอรี หะดีษเป็นหะดีษที่สั้นๆแต่ให้ความหมาย ลาตักดับ จงอย่าโกรธ ถ้าเราจะแปลกันในยุคปัจจุบันนี้เพื่อที่จะให้วัยรุ่น ได้เกิดความเข้าใจชัดเจนนั่นก็คืออย่าหัวร้อน นะครับอย่าหัวร้อน เพราะว่า ความโกรธหรือการขาดขันตินั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้สติของเรานั้นขาดหายไปด้วย เพราะความอดทนหรือความขันตินั้นจะอยู่คู่กับสติปัญญาของทุกคนในทุกๆเรื่อง เมื่อเราไม่พอใจ ถ้าเราโกรธ สติก็จะหายไปเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่อยู่ต่อหน้าของเราได้ ดังที่เราได้เห็นในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องเล็กๆสาเหตุจากเรื่องเล็กๆแต่ว่าเราโกรธกันง่ายเหลือเกินมันจึงทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะ ยับยั้งได้ หรือในบางโอกาสบางครั้ง มันกลายเป็นการสูญเสีย มีการทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเสียชีวิตเลยก็มี จากความโมโหจากความโกรธ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่า สิ่งที่เราจะต้อง สวมใส่เอาไว้ในหัวจิตหัวใจของพวกเราก็คือ ความขันติก็คืออยากโกรธ นะครับนบีบอกว่าคนที่แข็งแรงที่มีพละกำลังนั้นไม่ได้หมายความว่าเขานั้นสามารถที่จะคว่ำคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่คนที่มีพละกำลังในสายตาของอิสลาม อย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราก็คือคนที่เมื่อใดที่เขาโกรธเขาสามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ของเขา สามารถที่จะ ขัดขวางอารมณ์ความโกรธของเขาไม่ให้แสดงออกมานั่นคือถือว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงที่สุดมีความแข็งแกร่งที่สุดดังนั้นท่านทั้งหลายครับ ความโกรธเป็นแหล่งที่จะนำพาให้เรานั้นไปสู่ความหายนะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหักห้ามใจเราสามารถที่จะฝึกฝนได้ครับ ถ้าหากว่าเราฝึกฝนได้เราหักห้ามใจได้ ในการที่ มีใครก็ตามที่เขาจะมายุยงยั่วยุให้เราโกรธเราก็หักห้ามใจ สิ่งที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นท่านทั้งหลายครับ เราลองดูนะฮะ เมื่อเรามีความโกรธ เราลองกล่าวศอลาวาตนบีเพื่อเป็นการที่จะทำให้เรานั้นนะความโกรธของเรานั้นนะมันหายไปมันดับไปเพื่อที่จะดึงเอากระตุกเอาความขันติของเรานี้กลับเข้าเอามาไว้กับเรา นี่คืออีกหนึ่งลักษณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากกับประชาชาติของท่านเอาไว้ เพื่อที่จะให้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขจนกว่าเราจะพบกันในตอนต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์